สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำเกม Nft ในรูปแบบใหม่ และมีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ได้นานกว่าเกมอื่นๆ แนวแนวเกม Nft แบบแนวลงทุน เดี๋ยวเราจะมารีวิวและอธิบายการทำงานและการหาเงินของมันดูนะครับสำหรับ ไอ ดี ของผมจะเป็นการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเลยครับ หน้าแรกจะเป็นเหมืองหลัก ทุ่งกว้างจะเป็นตัวที่ให้เรานำที่ฮีโร่ที่ของเราที่ได้มา มาฟาร์มขุดเหมือง หาเงินและหาไอเทมกันหลักๆก็จะเป็นทุ่งกว้าง ต่อมาจะมีการแข่งขันอารีนาอยู่ตรงนี้ จะเป็นการจัดอันดับแรง แล้วสู้เพื่อจัดลำดับประจำวัน หรือว่าเป็นการผู้เล่นหลายคน หรือว่าแบบดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับหลักๆเกมนี้แล้ว ที่เราคาดกันว่ามันจะอยู่ได้นาน เพราะว่าเงินของเหรียญเกมนี้จะเป็นเกมหลอดแล้วต้องใช้เหรียญ ยู เอส ที ดี เท่านั้นเพื่อมาแลกเอานะครับ ถ้าเราจะลงทุนเกมนี้เราต้องซื้อตัวฮีโร่นะครับ กดเข้าไปตัวฮีโร่ของผมก็ได้ซื้อไปแล้วครับนะครับ ราคามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นราคาของเหรียญ ยู เอส ที ดี ซึ่งใช้โปรแกรม Bit หรือว่า Binance ซื้อก็ได้ครับ และมันก็จะบอกวิธีว่ามันจะสามารถคืนทุนได้เท่าไหร่ ตัวอย่างฮีโร่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ แปดสิบ ยู เอส ที ดี ก็คือ จะผลิตเหรียญได้ แปดจุดสี่ หลอต ก็คือเท่ากับ สามจุดแปดสามศูนย์สี่ ยู เอส ที ดี มันจะอธิบายทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวการผลิตเหรียญทั้งหมดมันก็จะได้อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ที ดี ถ้าลบออกจาก แปดสิบ แล้วเราก็จะได้อยู่ หนึ่งร้อยสาม ยู เอส ที ดี ครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องได้ใช้เวลาในการ รอให้มันฟาร์ม ถ้าใครมี งบ มากหรือมีเงินมากก็สามารถซื้อได้ตัวแพงๆ ผมไม่ได้ชวนนะครับ ผมแค่มาอธิบายให้ เข้าใจเฉยๆ เป็นเกมที่มาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่คนรู้น้อยมากๆ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบ การสมาคมแบบชวนเพื่อนเข้ามา เล่นด้วยกันโดยผ่าน ไอ ดี เชิญเพื่อน แล้วก็มีการฟาร์มหาเลเวล ฟาร์มหา อี เอ็กซ์ พี Experience เพื่อนตัวอย่างนะครับ อ่า เริ่มท้าประลอง แล้วก็จัด ฮีโร่เราให้แนว อยู่ตัวไหนตัวข้างหน้าตัวแนวรับ ตรงหลังตัวโจมตีเราก็จัดไปเลยครับ อ่า ลองดู แล้วตัวด้านล่างฟากขวามือ ถ้าใคร ขี้เกียจเราก็ ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ สูงสุดก็คือคูณสาม นะครับ ถ้าเรากดหนึ่ง มันก็จะช้าหน่อย แต่ถ้าเรากดคูณสามก็จะเร็วขึ้น นะครับ ส่วนสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้มาเราก็จะมา อัพเลเวล ตัวละครเราที่อยู่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาอัพเลเวลมันเลย แรกๆก็อัพง่ายหน่อย พอ เลเวลมันเริ่มสูงขึ้นมันก็ ต้องใช้จำนวนมากในการอัพเลเวล ต่อมาเราจะมาดูที่ การลงทุนของเรานะครับเพื่อนๆ ส่วนผมก็ลงทุนไปสามตัวตอน ตัวแรกก็หมดเวลาไปแล้ว มันคือตัวแถม ที่มาให้เราตอนต้นเริ่มเกม สำหรับของผมมีสองตัวครับเพื่อนๆ ตัวนี้อยู่ที่ราคาก็อยู่ประมาณ สิบห้า ยู เอส ดี ตัวแรกก็เป็นตัวนี้ ซึ่ง มันจะผลิตเหรียญให้เรา ศูนย์จุดหนึ่งแปด ล็อกทุกๆชั่วโมง ซึ่งหนึ่งวัน มันจะทำได้ประมาณ สี่จุดสาม ล็อก แล้วการคาดการณ์ว่าทั้งหมดมันจะทำได้คือ สี่สิบสาม มันก็อธิบายรายละเอียดตรงนี้ อีกสิบวันก็หมดเวลาทำงานของมันแล้ว แต่ว่า ไอตัวข้างบนคือ เจ็ดสิบ วัน ตัวนี้คือเหรียญที่เราได้มาแล้วเราจะมาแลกเป็น ยู เอส ดี เข้ามาตรงนี้ ก็เป็นตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋า เงินของเรา อ่า เกมนี้เล่นง่ายเข้าใจง่าย ดูนะครับเพื่อนๆ เข้าใจง่าย ตัวนี้เป็นตัวเติมเงินตัวถอน เป็นตัวแลกเปลี่ยน แล้วก็ศูนย์บริการความปลอดภัย เข้าใจง่ายๆครับเพื่อนๆ สำหรับการดาวน์โหลด ผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ถ้าใครสนใจ อยาก ลงทุนหรือว่ามี เกมสไตล์แบบนี้หรือว่า ชอบสไตล์การลงทุนแบบ Nft ก็ลองดูได้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบชอบเล่น เก็บ เลเวล อัพฮีโร่แบบชิวๆก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆ แบบไม่ต้องลงทุน นี่ผมก็ ลองลองดูแต่มันก็ได้นะครับเพื่อนๆ คาดการณ์ว่าเกมนี้จะอยู่ได้นานมาก เพราะว่าการตลาดของเขาใหญ่ ที่สำคัญคือมันเป็น เหรียญ ยู เอส ดี ซึ่งเป็นเหรียญที่มั่นคงในระดับหนึ่งเลยครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ ขอพอเท่านี้ถ้าใครไม่เข้าใจอะไร สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย แล้วจะมารีวิวให้ดู ครับเพื่อนๆ ไปก่อนละ